สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขในการทำงาน ขอให้รักตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเองให้มากๆ แล้วเราจะมีช่างร่มไม่ได้ เพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถืออีกหลายๆอย่างมันน่านอนทำกิจกรรมกับครอบครัวมากกว่า แต่ว่าทุกคนก็ต้องไปอย่างเลยค่ะ มีหลายอย่างที่ถือจริงๆ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย หอที่อยู่นะคะ มันก็จะเป็นประมาณขนาดนี้นะคะ อย่าลืมพกร่มเสื้อกันฝนใส่ด้วยนะคะ คนที่มีปิกอัพก็สบายหน่อย อยู่ข้างในแต่ยังไงก็ต้องมีร่มนะคะปิกอัพก็ต้องมีร่มเหมือนกัน มีหลายๆอย่างนะคะ ทุกคนเนี่ยถนนหนทางในการเดิน ฝนตกปล่อยๆแล้วนะคะ เนี่ยต้องรีบไป ท้องฟ้าวันนี้ครึ้มมากเลยกางร่มไม่ได้ เพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถืออีกหลายๆอย่าง รถมอไซค์ก็ต้องมีเสื้อกันฝนออกไปไหนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง ให้กำลังใจทุกคนในการทำงานนะคะ ได้5ได้10ก็เอานะเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่กับบ้านคนอื่นเขาที่เขาอยู่ทางเดินทางเดิน ทางเดินของเรา อย่าลืมนะคนทำสวน คนทำสวนเขาถึงจะอยู่ได้จริงๆ พูดถึงอ่ะ มีสวนมี ไอเนี้ยไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรข้างทางที่เดินจะไปทำงานนะ อันนี้ก็มีทีนี้ต้นตะโนดก็มีพูดถึง การจะถีบตัวเองต้องถีบตั้งแต่เล็กค่ะ ถีบมาถีบตอนอายุเยอะแล้วก็ถีบยะค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ มาให้กำลังใจไว้ให้กำลังใจ ไปเปลี่ยนรองเท้าบ้านพี่เขาอีกบ้านหนึ่ง แล้วก็ ซ้อนมอไซค์ไปกับเขา ก็ประมาณไม่ถึงโลแล้วค่ะ เดินก็ประมาณ20นะคะจำไว้ค่ะ เพราะเคยผ่านจุดไม่มี5ไม่มี10มาแล้ว ก็อยู่ยากค่ะ อยู่ยากอยู่ยากจริงๆ บ้านเราอยู่ยากยกเว้นว่ามีเพื่อชีวิตในการอยู่รอด เพื่อชีวิตของครอบครัวเรานะคะ เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำมาหากิน เราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองให้รอด อันนี้คอกวัวของ พี่เขาที่เขาเลี้ยงไว้ วัวเขาหลายตัวอยู่นะทุกคน หลายๆตัวเนี่ยในทางเดินที่หยองจะเดินไปมะขามเทศ เนี่ย มันก็จะเป็นวิวประมาณขนาดนี้นะคะ เนี่ยเดินถนนหนทางในการเดินมันก็แฉะนิดนึงเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่กับบ้านคนอื่นเขาที่เขาอยู่ทางเดินทางเดิน ทางเดินของเรา อย่าลืมนาทีก็ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ เนี่ย ทำงานนะคะ เนี่ยดูบรรยากาศภาพบรรยากาศ มันครึ้มค่ะมันครึ้มบรรยากาศแบบนี้มันน่านอนอยู่บ้านมากกว่า มีหลายๆอย่างนะคะทุกคนเนี่ยถนนหนทางในการเดินฝนตกปล่อยๆแล้วนะคะเนี่ยต้องรีบไปท้องฟ้าวันนี้ครึ้มมากเลยการเดินใส่บูทค่ะทุกคน ใส่บูทเดินค่ะ ใส่บูทเดินออกมาแล้วก็ไปเปลี่ยนรองเท้าที่บ้านพี่อีกบ้านหนึ่ง อันนี้คอกวัวของ พี่เขาที่เขาเลี้ยงไว้วัวเขาหลายตัวอยู่นะทุกคน หลายๆตัวเนี่ยในทางเดินที่หยองจะเดินไป ไอเนี้ยไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรข้างทางที่เดินจะไปทำงานนะ อันนี้ก็ไม่รู้ทีนี้ต้นตะโนดก็มีพูดถึงชีวิตที่ดีค่ะ แต่เราทุกคนต้องไปทำงานนะคะส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะยังไงเราทุกคนก็ต้องทำงานทำมาหากินเลี้ยงชีวิตของเราแต่ละคนนะคะไม่ว่าจะลำบากไม่ว่าจะทุกข์ขนาดไหนได้5ได้10เราก็ต้องทำค่ะการเดินใส่บูทค่ะทุกคน ใส่บูทเดินค่ะ ใส่บูทเดินออกมาแล้วก็ไปเปลี่ยนรองเท้าที่บ้านพี่อีกบ้านหนึ่ง มีหลายๆอย่างนะคะทุกคนเนี่ยถนนหนทางในการเดินฝนตกปล่อยๆแล้วนะคะเนี่ยต้องรีบไปท้องฟ้าวันนี้ครึ้มมากเลย การจะถีบตัวเองต้องถีบตั้งแต่เล็กค่ะถีบตอนอายุเยอะแล้วก็ถีบยะค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะคะมาให้กำลังใจไว้ให้กำลังใจ อันนี้คอกวัวของ พี่เขาที่เขาเลี้ยงไว้วัวเขาหลายตัวอยู่นะทุกคน หลายๆตัวเนี่ยในทางเดินที่หยองจะเดินไปทางร่มไม่ได้ เพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถืออีกหลายๆอย่างขามเทศ เนี่ย มันก็จะเป็นวิวประมาณขนาดนี้นะคะ เนี่ยเดินถนนหนทางในการเดินมันก็แฉะนิดนึงการเดินใส่บูทค่ะทุกคน ใส่บูทเดินค่ะ ใส่บูทเดินออกมาแล้วก็ไปเปลี่ยนรองเท้าที่บ้านพี่อีกบ้านหนึ่ง มีหลายๆอย่างนะคะทุกคนเนี่ยถนนหนทางในการเดินฝนตกปล่อยๆแล้วนะคะเนี่ยต้องรีบไปท้องฟ้าวันนี้ครึ้มมากเลย ไปเปลี่ยนรองเท้าบ้านพี่เขาอีกบ้านหนึ่ง แล้วก็ ซ้อนมอไซค์ไปกับเขา ก็ประมาณไม่ถึงโลแล้วค่ะเดินก็ประมาณ20นาทีเพื่อชีวิตในการอยู่รอดเพื่อชีวิตของครอบครัวเรานะคะ เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำมาหากินเราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองให้รอดนะคะอย่าลืมพกร่มเสื้อกันฝนใส่ด้วยนะคะคนที่มีปิกอัพก็สบายหน่อยอยู่ข้างในแต่ยังไงก็ต้องมีร่มนะคะปิกอัพก็ต้องมีร่มเหมือนกันมืดครึ้มเพราะตกปรอยๆเนี่ยละอองแบบนี้ ฝนมันตกละอองแบบนี้มันทำให้เราไม่สบายนะยังไงก็กางร่มนะคะแต่ตอนนี้เจ้าของ เพื่อชีวิตในการอยู่รอดเพื่อชีวิตของครอบครัวเรานะคะ เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำมาหากินเราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองให้รางร่มไม่ได้ เพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถืออีกหลายๆมืดครึ้มเพราะตกปรอยๆเนี่ยละอองแบบนี้ ฝนมันตกละอองแบบนี้มันทำให้เราไม่สบายนะยังไงก็กางร่มนะคะแต่ตอนนี้เจ้าของคนที่ไม่มีอะไรเลยคนที่ไม่มีที่ไม่มีทางมีแค่บ้านอยู่เขาก็ต้องทำมาหากินนะคะต้องอยู่โรงงานต้องทำงานบริษัทต้องนู่นนี่นั่นถีบตัวเองมืดครึ้มเพราะตกปรอยๆเนี่ยละอองแบบนี้ ฝนมันตกละอองแบบนี้มันทำให้เราไม่สบายนะยังไงก็กางร่มนะคะแต่ตอนนี้เจ้าของ มีหลายๆอย่างนะคะทุกคนเนี่ยถนนหนทางในการเดินฝนตกปล่อยๆแล้วนะคะเนี่ยต้องรีบไปท้องฟ้าวันนี้ครึ้มมากเลยนาทีก็ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ เนี่ย มืดครึ้มเพราะตกปรอยๆเนี่ยละอองแบบนี้ ฝนมันตกละอองแบบนี้มันทำให้เราไม่สบายนะยังไงก็กางร่มนะคะแต่ตอนนี้เจ้าของ สวัสดีตอนเช้าพามาเยี่ยมชมบรรยากาศ เนี่ยวันนี้ฝนตกปล่อยๆนะกำลังจะไปทำงาน ก็เลยพามาดูบรรยากาศ อันนี้คอกวัวของ พี่เขาที่เขาเลี้ยงไว้วัวเขาหลายตัวอยู่นะทุกคน หลายๆตัวเนี่ยในทางเดินที่หยองจะเดินไปเราทุกคนก็ต้องทำงานทำมาหากินเลี้ยงชีวิตของเราแต่ละคนนะคะไม่ว่าจะลำบากไม่ว่าจะทุกข์ขนาดไหนได้5ได้10เราก็ต้องทำค่ะนะคะอย่าลืมพกร่มเสื้อกันฝนใส่ด้วยนะคะคนที่มีปิกอัพก็สบายหน่อยอยู่ข้างในแต่ยังไงก็ต้องมีร่มนะคะปิกอัพก็ต้องมีร่มเหมือนกันไปเปลี่ยนรองเท้าบ้านพี่เขาอีกบ้านหนึ่ง แล้วก็ ซ้อนมอไซค์ไปกับเขา ก็ประมาณไม่ถึงโลแล้วค่ะเดินก็ประมาณ20 สวัสดีตอนเช้าพามาเยี่ยมชมบรรยากาศ เนี่ยวันนี้ฝนตกปล่อยๆนะกำลังจะไปทำงาน ก็เลยพามาดูบรรยากาศคนที่ไม่มีอะไรเลยคนที่ไม่มีที่ไม่มีทางมีแค่บ้านอยู่เขาก็ต้องทำมาหากินนะคะต้องอยู่โรงงานต้องทำงานบริษัทต้องนู่นนี่นั่นถีบตัวเอง เพื่อชีวิตในการอยู่รอดเพื่อชีวิตของครอบครัวเรานะคะ เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำมาหากินเราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองให้รอด บรรยากาศอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยที่พักบรรยากาศที่พักนะ มีต้นมะละกอด้วย อันนี้ก็ต้นฝรั่งแต่เราทุกคนต้องไปทำงานนะคะส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะยังไงเพื่อชีวิตในการอยู่รอดเพื่อชีวิตของครอบครัวเรานะคะ เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำมาหากินเราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองให้รอดแต่เราทุกคนต้องไปทำงานนะคะส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะยังไงสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขในการทำงาน ขอให้รักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้มากๆแล้วเราจะมี เพื่อชีวิตในการอยู่รอดเพื่อชีวิตของครอบครัวเรานะคะ เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำมาหากินเราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองให้ชีวิตที่ดีค่ะ การจะถีบตัวเองต้องถีบตั้งแต่เล็กค่ะ ถีบมา ถีบตอนอายุเยอะแล้วก็ถีบยะค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ มาให้กำลังใจ ไว้ให้กำลังใจ พูดถึงมันก็น่ารักนะ ถ้าเวลามันอยู่ในกล้องอ่ะ มันก็น่ารัก เนี่ยถนนใหญ่ ถนนใหญ่ เนี่ยออกมาข้างนอกเนี่ยถนนในการเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่กับบ้านคนอื่นเขาที่เขาอยู่ ทางเดิน ทางเดิน ทางเดินของเรา อย่าลืมชีวิตที่ดีค่ะ การเดิน ใส่บูทค่ะทุกคน ใส่บูทเดินค่ะ ใส่บูทเดินออกมา แล้วก็ไปเปลี่ยนรองเท้าที่บ้านพี่อีกบ้านหนึ่ง ไปทำงานอย่าลืมนะคะ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมร่ม เตรียมเสื้อกันฝนให้เรียบร้อย เนี่ยนะคะ คุณน้องเขามอง มะขามเทศ